วันนี้พามาดูบ้านไซส์กลางหลังใหญ่ๆกันบ้างนะคะ หลังนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,200 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตามแพรมาชมข้างในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าบ้านนะคะมีความกว้างถึง 5 เมตรครึ่งเลยค่ะ สามารถจอดรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ได้สบายๆเลยค่ะ หลังนี้นะคะอยู่เจริญ1ธัญบุรีคลอง 4 ค่ะ ตามพามาดูข้างในเลยค่ะ หลังนี้นะคะฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ เข้ามาดูข้างในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะพบกับโถงกว้างๆอย่างนี้เลยนะคะ ตามสไตล์ของอยู่เจริญนะคะ เพดานสูงมากเลยนะคะ หลังนี้จะค่อนข้างสูงโปร่งเลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาทางนี้นะคะ ก็จะพบกับห้องน้ำนะคะ ชั้นล่างเนาะแล้วก็จะมีพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีโต๊ะทานข้าวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ นี่จะเป็นห้องนอนชั้นล่างของเรานะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ หลังนี้นะคะปูกระเบื้องให้ใหม่แล้วนะคะ ทั้งหลังเลยค่ะ แล้วก็ทำห้องครัวนะคะ ให้ใหม่จริงๆทำใหม่ทั้งหลังนั่นแหละค่ะนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูห้องครัวกันเลยค่ะ มีเคาน์เตอร์ครัวเรียบร้อยนะคะ หลังคานะคะ เป็นหลังคาเมทัลชีตนะคะ บุ PU โฟมอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็จะมีพื้นที่นะคะสำหรับวางของได้อีกเยอะเลยนะคะเดี๋ยวตามพาไปชมส่วนอื่นกันนะคะ ห้องน้ำข้างล่างค่ะ ห้องน้ำข้างล่างนะคะ สามารถอาบน้ำได้นะคะ ที่นี่จะมีห้องน้ำ2ห้องนะคะ ชั้นล่าง1ห้องชั้นบน1ห้องนะคะ เดี๋ยวตามแพรวไปชมชั้นบนกันนะคะว่ามีฟังก์ชันยังไงค่ะ นี่ค่ะ ชั้นบนนะคะ จะมีห้องนอน3ห้องนะคะ ห้องน้ำ1ห้องนะคะ ปูกระเบื้องพื้นใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ เดี๋ยวตามพาไปชมห้องนอนใหญ่กันก่อนค่ะ ห้องนอนใหญ่จะอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะ จะมีความกว้างอย่างนี้เลยค่ะ วางเตียง5ฟุต6ฟุตนะคะ ตู้เสื้อผ้า วางโซฟาอีกชุดหนึ่งยังได้เลยนะคะ เพราะว่าหลังนี้นะคะ เนื้อที่ 24.2 ตารางวานะคะ ก็เลยจะมีพื้นที่เนี่ยกว้างอย่างนี้เลย เพราะว่า ความกว้างของพื้นที่ใช้สอยเต็มความกว้างของบ้านเลยนะคะ มาดูอีก2ห้องที่เหลือค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งก็สามารถวางเตียง5ฟุต6ฟุตได้สบายๆเหมือนกันค่ะ อีกห้องหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ จะมีความกว้างเหมือนกันนะคะ ตามสไตล์บ้านอยู่เจริญนะคะ ก็คือจะมีพื้นที่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นยกพื้นขึ้นมายกระดับตรงนี้นะคะ สามารถใช้เป็น พื้นที่วางหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชานะคะ หรือจะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นก็ได้เลยค่ะ ท่านไหนนะคะสนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านนะคะ หลังนี้นะคะอยู่เจริญ1ธัญบุรีคลอง 4นะคะ สามารถเข้าออกได้หลายช่องทางนะคะ ทั้งทางถนนรังสิตนครนายกและถนนลำลูกกานะคะ ตัวบ้านนะคะจะค่อนมาทางถนนรังสิตนครนายกเข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกแค่1กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ หมู่บ้านจะอยู่ตรงข้ามกับแมคโครเลยนะคะ หลังนี้นะคะ 24.2 ตารางวานะคะ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ สามารถจอดรถในบ้านได้1คันค่ะ ราคานะคะ 2,250,000 บาท กู้ร่วมกันได้ถึง 3 ท่านเลยทีเดียวค่ะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบ้าน นัดหมายกับแพรวได้ทุกวันเลยนะคะ ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ